อธิบายถึงคันถธุระและวิปัสสนาธุระ นับว่าเป็นสองแกนหลักสำคัญ ของพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาเมื่อกล่าวถึงหน้าที่หรือภารกิจหลักของพระภิกษุ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประการใหญ่ๆที่เรียกว่าธุระ ธุระนี่จึงเปรียบเสมือนเสาหลักสองต้น ที่ค้ำจุน พระพุทธศาสนาให้มั่นคง สืบต่อส่งมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ธุระทั้งสองนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันและมีความสำคัญเป็นอย่างมากได้แก่คันถธุระและวิปัสสนาธุระ ธุระอย่างที่หนึ่งเรียกว่าคันถธุระ คันถะก็หมายถึงตำราคัมภีร์ เพราะฉะนั้นคันถธุระ จึงหมายถึงภารกิจด้านการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย หรือที่ พูดกันง่ายๆว่าฝ่ายปริยัติ ฝ่ายปริยัติก็จะมี หน้าที่หลักๆก็คือการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งในส่วนของพระวินัยก็คือศีลพระสูตรคำสอน และพระอภิธรรม ก็คือปรมัตถธรรม เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและแม่นยำ ก็คือการศึกษาจากพระไตรปิฎก ในสมัยพุทธกาลการสืบทอดคำสอนอาศัยการท่องจำเรียกว่ามุขปาฐะ พระภิกษุฝ่ายคันถธุระจึงจำเป็นต้องมีหน้าที่สำคัญ ในการ ท่องบนสาธยายทรงจำคำสอนไว้ ไม่ให้ตกหล่นหรือผิดเพี้ยน เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลัง ก็คือมีหน้าที่ทรงจำ สืบทอดแล้วก็ส่งต่อ เมื่อมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็นำความรู้นั้นไปสั่งสอนพุทธบริษัท ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาให้มีความเข้าใจในหลักธรรมที่ถูกต้อง ก็มีการสั่งสอนและเผยแผ่ ท้ายที่สุดแล้วก็ปกป้องพระสัทธรรม ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาแก่นแท้ของคำสอน คอยชี้แจงเมื่อเกิดความเข้าใจผิด หรือมีคำสอนบิดเบือนที่เกิดขึ้นในสังคม ภิกษุผู้ทำคันถธุระก็เปรียบเสมือน ผู้ดูแลรักษา ลายแทงขุมทรัพย์หรือว่ารักษาแผนที่ พร้อมกันนั้นก็เป็นผู้ที่ชี้ทางอยู่ในเนื้อในตัว พระคันถธุระผู้ทำหน้าที่คันถธุระเนี่ยก็นับว่า เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเส้นทาง รู้ทุกรายละเอียดของคำสอน สามารถบอกได้ว่าทางไหนถูกทางไหนผิด ทางไหนเป็นทางลัดหรือทางไหนเป็นอันตราย แต่หากว่าไม่มีฝ่ายคันถธุระ หรือว่าผู้ศึกษาธรรมจากพระไตรปิฎก พระพุทธศาสนาก็จะขาดผู้สืบทอดคำสอนที่ถูกต้อง ในที่สุดก็อาจจะเลือนหายไปได้ตามกาลเวลานะครับ ธุระที่สอง ชื่อว่าวิปัสสนาธุระ วิปัสสนาแปลว่า ความเห็นแจ้ง การเห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นวิปัสสนาธุระจึงหมายถึงภารกิจด้านการลงมือปฏิบัติธรรม The duty of practice ก็คือการลงมือปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการเจริญสมาธิและวิปัสสนา หรือที่เรียกว่าฝ่ายปฏิบัติ การเจริญสมถกรรมฐาน การเจริญสมถกรรมฐานก็คือการฝึกสมาธิเพื่อ ทำให้จิตสงบตั้งมั่น และมีกำลัง นับว่าเป็นฐานสำคัญ เป็นพื้นฐานการเริ่มต้นของการปฏิบัติ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการใช้จิตที่ตั้งมั่นนั้น มาพิจารณาให้เห็นความจริงของรูปนาม กายใจตามเป็นจริงหรือว่าตามหลักไตรลักษณ์ อนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน มี แต่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เป็นเหตุปัจจัย การประจักษ์แจ้งถึงมรรคผล เป็นเป้าหมายสูงสุดของวิปัสสนาธุระ เป้าหมายสูงสุดก็คือการทำลายกิเลส ให้หมดสิ้นไปตามลำดับขั้นจนบรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบัน ไปจนถึงพระอรหันต์ การเป็นแบบอย่าง ที่ดีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ พระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็คือ หลักฐานพยานบุคคลคือข้อพิสูจน์ที่ยังมีชีวิตอยู่และยืนยันว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สามารถนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้หันมาสนใจในการปฏิบัติธรรม ภิกษุผู้ทำวิปัสสนาธุระก็เปรียบเสมือนผู้ที่ออกเดินทางไปตามแผนที่ ท่านไม่ได้เพียงแต่อ่าน หรือจำถนนหนทางได้ แต่ว่าท่านได้ก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้นด้วยตนเอง ได้ประจักษ์แจ้งสภาวะต่างๆ ตามที่แผนที่ชี้บอกไว้ จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน คันถธุระและวิปัสสนาธุระ ไม่สามารถที่จะแยกขาดจากกันได้ แต่ต้องดำเนินเดินควบคู่กันไป เป็นเสมือนล้อรถทั้งสองข้าง ปริยัติหรือคันถธุระเป็นรากฐานของการปฏิบัติ หากไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง การปฏิบัติก็อาจจะผิดพลาดหลงทาง หรือกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ การปฏิบัติหรือว่าวิปัสสนาธุระ ก็คือการลงมือพิสูจน์ปริยัติพิสูจน์ทฤษฎี พิสูจน์คันถธุระ ลงมือประพฤติปฏิบัติทำให้ความรู้ที่ได้ศึกษามานั้นกลายเป็นความจริง ที่เป็นประสบการณ์ตรงที่ประจักษ์แจ้งในใจ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความทรงจำหรือความคิด ในสมัยโบราณพระภิกษุอาจจะเลือกเน้นหนัก ไปในธุระด้านใดด้านหนึ่งตามจริตอัธยาศัยของท่าน แต่ในภาพรวมของพระพุทธศาสนาแล้วทั้งสองธุระนี้ต้อง เคียงคู่อยู่ด้วยกันตลอด เพื่อให้พระสัทธรรมอันบริสุทธิ์ ของพระพุทธเจ้าคงอยู่คู่โลกต่อไป ทั้งในรูปแบบของคำสอนที่ถูกต้อง และก็ผลของการปฏิบัติที่พิสูจน์ได้ผลจริง พุทธศาสนาในฐานะ ในมิติของวัฒนธรรมประเพณี ที่มันเป็น ภาพลักษณ์ภาพรวมใหญ่ ที่สังคมไทยมองเห็นได้ชัด เมื่อศาสนาอย่างรากลึกลงไปในสังคมใดสังคมหนึ่งเป็นเวลานาน มันก็เป็นธรรมดาที่จะเกิดการผสมผสานความเชื่อดั้งเดิมและวัฒนธรรมเก่าๆจนเกิดเป็นประเพณีและพิธีกรรมต่างๆขึ้นมา เช่นการทำบุญวันเกิด การบวชทดแทนคุณบิดามารดา การทอดกฐินผ้าป่า ทำบุญตามกาล สิ่งเหล่านี้มันก็มีข้อดี ก็คือทำให้คนทั่วไป ที่ยังไม่เข้าใจในหลักธรรมอันลึกซึ้งเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดกับวัดวากับพระพุทธศาสนา นับว่าเป็น ประตูบานแรก ที่เปิดรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสศึกษาธรรม เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชน กิจกรรมทางศาสนานับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามของผู้คนในสังคม แต่ว่าถ้าเราหยุดอยู่แค่ประตูบานแรก หรือว่าหยุดอยู่แค่กิจกรรมทางศาสนา หยุดอยู่แค่พิธีกรรม ทำตามประเพณี โดยเข้าใจว่าภาพใหญ่ที่เรามองเห็นทั้งหมดเนี่ยมันคือพระพุทธศาสนา มันก็เกิดการทำบุญตามประเพณี บวชตามประเพณี ทำตามๆกันไป โดยไม่ได้ก้าวเข้าไปสู่การศึกษา ไม่ลงสู่คันถธุระ ก็คือไม่ศึกษาค้นคว้า ไม่ทำความเข้าใจ ดูท้ายที่สุดแล้วการลงมือปฏิบัติ ก็เกิดขึ้นไม่ได้ คือเราอยู่หยุดอยู่แค่ประตูบานแรก ทีนี้มองถัดไปอีก พุทธศาสนาในฐานะมีเปลือกที่ห่อหุ้มแก่นอยู่ เราอาจจะเปรียบเทียบได้ว่าประเพณีและพิธีกรรมนั้นๆเนี่ยมันเป็นเสมือนเปลือกที่มันห่อหุ้มแก่นแกนความจริงคือพระธรรมวินัยและการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ซุกซ่อนอยู่ในนั้น ในการปกป้องแก่นให้คงอยู่และทำให้คนทั่วไปเข้าใจถึงได้ง่ายมันก็ยังต้องอาศัยเปลือก ภาพใหญ่ที่มองเห็นชัด เปลือกก็มีความสำคัญ ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าเมื่อเราไปยึดติดอยู่กับเปลือก จนลืมไปว่าเป้าหมายชั้นลึกลงไปเป้าหมายที่แท้จริงก็คือการเข้าให้ถึงแก่นที่อยู่ข้างในนั่นเอง ผู้ที่มุ่งมั่นในธุระทั้งสองยังคงมีอยู่ไหม ทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระ อย่างไรก็ตามท่ามกลางภาพที่เราเห็นกันจนชินตา ก็คือประเพณีทุกอย่างทำตามประเพณี ทำบุญตามประเพณี บวชตามประเพณี แต่ก็ยังมีพระภิกษุ แล้วก็ฆราวาสผู้ครองเรือนนี่มีจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ยังมุ่งมั่นศึกษาทำธุระทั้งสองอย่างจริงจังและมั่นคง ทางฝ่ายคันถธุระเองก็ยังมีพระเถระ พระภิกษุผู้คงแก่เรียน บางรูปบางท่านก็อุทิศชีวิตทั้งชีวิต ให้กับการศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถา เพื่อรักษาคำสอนที่ถูกต้องไว้ไม่ให้ผิดเพี้ยน ท่านเหล่านี้ก็ไม่ค่อยปรากฏตามสื่อสาธารณะ แต่นับว่าเป็นเสาหลักที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ มองไปฝ่ายวิปัสสนาธุระ ก็ยังมีพระกรรมฐาน และสำนักปฏิบัติธรรมอีกมากมายหลายแห่งทั่วประเทศไทย ที่ยังมีพระภิกษุฆราวาสผู้ครองเรือนต่างมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติภาวนาอย่างจริงจัง เพื่อพิสูจน์คำสอนด้วยตนเอง บุคคลและสถานที่เหล่านี้ก็ยังเป็นเปรียบเสมือนกัน ที่ยังคงดำรงอยู่อย่างมั่นคง เพียงแต่อาจจะไม่ใช่ภาพส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราชาวพุทธ ที่เรามองเห็นที่เราได้สัมผัสที่มันมีปรากฏ ชาวพุทธจำนวนมาก ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับพุทธศาสนาในระดับประเพณีพิธีกรรม แล้วก็ยังเข้าไม่ถึงกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าธุระทั้งสอง จะได้สูญหายไปนะครับ ปริยัติและปฏิบัตินะ คันถธุระและวิปัสสนาธุระเนี่ย เพราะว่าผู้ที่อุทิศตนเพื่อปริยัติและเพื่อการปฏิบัติอย่างแท้จริงก็ยังมีอยู่ แล้วก็ยังคงเป็นความหวังของพระพุทธศาสนา ท้ายที่สุดแล้วการจะก้าวออกจากเปลือกเข้าไปสู่แก่นนั้น มันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่จะต้องขวนขวายและตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ การตระหนักรู้ถึงปัญหาอย่างที่เราพูดคุยกันมาทั้งหมดนี้ ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราเห็นความสำคัญของพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนก็จะยังคงอยู่ต่อไปได้อีกยาวนาน การเริ่มต้นฟังธรรมะ การเริ่มต้นที่จะมาทำความเข้าใจนั่นแหละครับ นับว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญของเราชาวพุทธ